สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เราก็ขอเสนอเรื่องเพื่อนใหม่ในบ้านร้างนะคะ สำหรับใครที่พร้อมจะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมติดตามให้ช่องของเราด้วย ไปชมคลิปนี้กันเลยนะทุกคน นักเรียนทุกคน วันนี้ครูจะแนะนำเด็กใหม่นะคะ เด็กใหม่อะไรอีกอ่ะครู เด็กแค่นี้ยังล้นห้องอยู่แล้ว ครูยังมีเด็กใหม่อีกเหรอ ใช่ครับ เดี๋ยวเชิญเด็กใหม่เข้ามาได้เลยครับ นี่นะครับเด็กใหม่ แนะนำตัวหน่อยลูก สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเกษราค่ะ เอ๊ะ ทำไมเสียงนางแหบๆ เกษรานะ เดี๋ยวครูไปละ ดูแลเพื่อนไปดีๆด้วยละ ซึ่งพอฉันสังเกตหน้าของนางดีๆนั้น ปรากฏว่านางใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา เฮ้ย แล้วเลยฉันก็คิดว่า เอาเฮ้ย เป็นไข้หวัดใหญ่ปะเนี่ย แต่ว่าฉันก็ไม่รู้ ซึ่งในตอนนั้น สักพักอะเด็กใหม่ก็เดินมานั่งเก้าอี้ดิ เอาเฮ้ย แล้วมานั่งข้างหลังฉันด้วยนะประเด็น เอาเฮ้ย ขี่แล้วฉันจะเรียนยังไงวะเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวจริงๆเลย เอ้า เวลาเที่ยงแล้ว ไปพวกเธอไปกินข้าวกันเถอะ ไปไปไป ไปกินข้าวกัน ไปแกเวลาว่างนี้แหละนั่งกินข้าวให้อร่อยไปเลยนะวันนี้ ไปนั่งเลยพวกแก เออ ฉันมีเรื่องอยากจะคุยว่ะ ทำไมเด็กใหม่ห้องเรามันแปลกๆวะ เออ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ จริงๆ ว่าป่ะ มันแปลกๆเนาะ แล้วเด็กใหม่อ่ะ ก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา นึกว่าคนไม่ไข้หวัดใหญ่ ไม่ใช่ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่มานั่งข้างหลังใช่เหรอ ไม่หรอกมั้ง ฉันว่านะ มันต้องมีอะไรสักอย่างว่ะ ทำไมนางไม่ออกมากินข้าวอ่ะ ทำไมนางนั่งอยู่แต่ในห้องก็ไม่รู้นะ <coughs> เออ จริง ฉันก็ว่างั้นแหละ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ฉันว่าเอางี้ปะ ทำไมอ่ะ ตอนเย็นน่ะ เราก็ตามนางไปไง ว่าเราจะได้รู้ว่านางอ่ะเป็นใครกันแน่ เออ ก็ได้ก็ได้ อ้าว หมดเวลาแล้วเหรอ ไปเข้าเรียน เข้าเรียน ไปเข้าเรียนเร็วๆ คือเอ้ย เย็นแล้วเหรอเนี่ย ต้องกลับบ้านแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เธอ ทำไมเธอไม่กลับบ้านเหรอ แล้วหลังจากนั้นเกษราก็เดินออกจากห้องไป ไปไปไปกลับบ้านกันเถอะพวกแก มันถึงเวลาแล้วยิ่งมีภารกิจอยู่เดี๋ยวแม่ด่าเอา โห อะไรเนี่ย เออ ไปไปไป เดี๋ยวต้องวิ่งออกจากโรงเรียนไปนั่นแหละ จะได้รู้นะว่าเพื่อนใหม่อะคือใครกันแน่ ฉันก็ต้องรู้ให้ได้เหมือนกัน ไปไปไปเร็วๆ ซึ่งในตอนนั้นฉันกับแก๊งเพื่อนๆ เดินตามเพื่อนใหม่มาจนถึงหน้าบ้านร้างแห่งหนึ่ง ฉันเจอเพื่อนใหม่คนนั้นวิ่งเข้าในบ้านร้างไป เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนใหม่เดินเข้าไปในบ้านร้างแห่งนี้ ฉันว่าพวกเราต้องไปสำรวจแล้วแหละ ฮะ แกเอาจริงดิ ก็ต้องเอาจริงดิวะ ไม่เอาจริงได้ไงล่ะ นั่นมันเพื่อนเรา เราต้องรู้ให้ได้ไป เฮ้ย ระวังด้วยนะพวกเธอ มันยิ่งน่ากลัวอยู่ เรามากันหลายคน ถ้าเกิดมีคนนึงหายนี่มันจะยาก อย่างนี้ก็สภาพเนี่ยน่าจะทรุดโทรมแล้วอะโหดูดิเออฉันก็ว่างั้นแหละแกมันทรุดโทรมมากเลยอะซึ่งในบรรยากาศที่บ้านของเพื่อนใหม่นั้น มันช่างทรุดโทรมเหลือเกิน ไปพวกแกเราต้องเข้าสำรวจแล้วแหละ เดินตามฉันไว้นะ ไม่อย่างนั้นเราก็หายแน่ เฮ้ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ เดี๋ยวนะ เพื่อนใหม่ที่มานี้จะใช่คนไหมนะ เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ มันจะใช่คนไหมวะ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนเฮ้ย ตู้เย็นนี้ก็มีใบไม้เข้าไปแล้วอะส่วนห้องครัวไมโครเวฟพังหมดแล้วอะแล้วก็เก้าอี้โต๊ะนั่งกินข้าว โอ้โห ดูดิ เออใบไม้ขึ้นปกคลุมแล้ว ส่วนนี่อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย มาดูห้องนี้กัน เฮ้ย อันนั้นก็มีคราบเลือดอีก เฮ้ย มีแทบจะทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอ้ยเฮ้ย snowman นี่นะน่ากลัวจังอะเฮ้ย เพื่อนหายไปไหนอะเอ้า ไม่เป็นไร เดี๋ยวตอนนี้ ฉันว่านะ เราจะขึ้นไปดูชั้นสองนี้ไหม เพราะว่าเหมือนเราจะตามไม่เห็นยายเกษราแล้วอะ โอ้ยฉันไม่อยากขึ้นไปอะแก ฉันกลัว มันน่ากลัวจริงๆอะฉันไม่อยากขึ้นไป โอ้ย เอ้า อันนี้คือฉันต้องขึ้นมาคนเดียวเหรอ กลัวจังเลยวะ มันก็แปลกๆนะเว้ยโอ๊ย ไป ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ บันไดก็ไม่อยากจะขึ้นแรง เดี๋ยวทรุดโทรมหมด ซึ่งในตอนนั้นพอมันก้าวเท้าขึ้นมาใกล้จะถึงข้างบนบ้าน ขนลุก ซึ่งในตอนนั้นฉันก็ขนลุกซู่ และบรรยากาศก็เริ่มวังเวง และน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งในตอนนั้นฉันก็ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงดังขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทุกคนเหมือนได้กลิ่นอะไรป่ะ ฉันได้กลิ่นอะไรนี่แหละเหม็นๆคาวๆคล้ายเลือดอะแก เออจริงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ซึ่งในตอนนั้น เสียงหัวเราะของเกษราต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ฉันก็ตกใจ คราบเลือดนั้นมันอาบไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันคือ ซึ่งในตอนนั้นฉันเห็นเกษรายืนนั่งหัวเราะอยู่ ซึ่งในตอนนั้นความน่ากลัวก็ปรากฏขึ้นแอ่ช่านทั่วร่างกายของฉัน ฉันจึงพยายามเดินและไปหลบในที่ที่เกษราไม่เห็น ฉันจึงได้แอบมองเกษราอยู่ เฮ้ยแก ฉันเห็นไอ้เกษราเหมือนมันกำลังทำอะไรอยู่สักอย่างเลยอะ ฉันว่าเกษรามันน่าจะไม่ใช่คนแน่ๆเลยแหละ เฮ้ย นั่นยายเกษราทำไม นั่นมัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ นั่นมันคนนี่ เฮ้ย ฉันว่าแล้วเชียว นั่นมันเด็กผู้ชายห้องเรานี่ ที่มันหายไปอ่ะ เพื่อนที่มันหายไปตอนเที่ยงแก ใช่ จริงด้วย ฉันต้องไปบอกมันตรงๆแล้วแหละ คือเลือดนี่แก พวกเธอมาทำอะไร เกษรา ทำไมเธอทำแบบนี้อะ ทำไมเธอทำแบบนี้เกษรา เธอใช่คนไหม ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ เกษรา ตอบฉันสิ ซึ่งเธอไม่ตอบอะไรเลย เธอนั้นก็ได้แต่หัวเราะ ซึ่งเกษรานั้นได้หันใบหน้าที่แท้จริงให้กับพวกฉันดู เอ้ย เกษรา นี่แกคือใครเนี่ย นี่แกคือใครอะ ใช่ เธอไม่ตอบอะไรฉัน แต่เธอกลับหัวเราะด้วยเสียงดังลั่น เอ้ย เกษรา แกเป็นไรเนี่ย <laughs> งั้นฉันจะบอกความจริงก็ได้ ที่ฉันมาอยู่ที่นี่ ที่ฉันมา <laughs> ที่โรงเรียนนั้น ก็แค่อยากลองใจ เพื่อนๆทุกคน ก็อยากจะให้แกอะได้มาเป็นเหยื่อของฉันไงล่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ซึ่งในตอนนี้ฉันก็ได้เหยื่อมาแล้ว รับรองว่า วันหลังพวกแกเนี่ย จะได้หายไปทีละคนทีละคนแน่ <laughs> เกษรา นี่แกใช่คนปะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่เกษรา แกอย่าทำแบบนี้ดิวะ เฮ้ย ก็ออกไปสิ ถ้าพวกแกยังไม่อยากโดนไปด้วย <laughs> ฉันว่าควรหนีดีไหมอะ ก็วิ่งสิคะ รออะไรล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เพื่อนก็หายไป แสดงว่ายายเกษรา มันร้ายจริงๆนะเนี่ย เออ ใช่ มันร้ายกาจเกินยายเกษรา น่ากลัวจริงๆเลยว่ะ งั้นพรุ่งนี้ ฉันว่าเราจะทำยังไงกับมันดีอะ ต้องทำบุญให้มันแหละ อ้าว พวกแก ทำไมไม่ไปอะ ฉันกลัว เมื่อกี้ฉันเดินไปสำรวจ ฉันก็เห็นเหมือนแบบ พวกฉันเห็นว่ามันเหมือนมีเกษราเหมือนมันกำลังทำอะไรนี่แหละ แล้วมันมีกลิ่นคาวเลือดอะ แล้วมันนั่งหัวเราะอยู่อะแก นั่นแหละ ฉันก็เจอเหมือนกัน แสดงว่ายายเกษราเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่คนแหละ หรือมันใช่ก็ไม่รู้ หรือถ้าเป็นคน ฉันว่าน่าจะเป็นฆาตกรที่โหดเหี้ยมมากเลยนะเนี่ย อืม จริง กำลังคุยเรื่องฉันอยู่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกษรา นี่ทำไมแกมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันมาเมื่อกี้ แกยังไม่รู้เรื่องอีกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เกษรา แกคือ ก็ใช่น่ะสิ <laughs> ถ้าฉันไม่ใช่ แล้วฉันจะอยู่ที่นี่ได้ไงล่ะ <laughs> เฮ้ย ไอ้เกษรา แกทำแบบนี้กับพวกฉันเลยนะเว้ย เฮ้ย อย่าทำแบบนี้นะ เกษรา อย่าทำแบบนี้ พรุ่งนี้ฉันทำบุญไปให้จริงๆ ได้ ถ้ามันอย่างนั้นก็ได้ ถ้าเกิดแกผิดสัญญา ฉันเอาพวกแกตายแน่ เออ ได้ ได้ เดี๋ยวฉันจะทำบุญให้นะเกษรา งั้นฉันไม่อยู่แล้วนะ ไป เธอจะไม่ผิดสัญญาใช่ไหม ฉันไม่ผิด ไม่ผิดเลย เกษรา ซึ่งหลังจากนั้นเกษราก็หายไป สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ